โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Minecraft เหมือนเดิมนะผมก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเอ่อ add-on นะฮะจะเป็น add-on ในส่วนของเอ่อ หุ่นประมาณว่าเป็นหุ่นของ Entity นะฮะก็คือสิ่งมีชีวิตใน Minecraft นะผมอย่างเช่นนะฮะ เอ็น พี ซี นะฮะประมาณนี้หรือว่าจะเป็นเอ่อเป็นหมูนะฮะเป็นสัตว์อะไรต่างๆ หรือ monster นะฮะก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมยกให้ดูเป็นตัวอย่างอันนี้นะฮะก็จะประมาณนี้เลยฮะแบบ Enderman แล้วแบบ เนี่ยฮะ Zombie Pigman ผึ้งหมูอะไรประมาณนี้เลยนะฮะเนี่ย monster คลิปปง creeper นะฮะจะเป็นหุ่นนะครับก็คือเป็นหุ่นนะไม่ใช่แบบผมเสกไข่ออกมาแล้วแบบทำให้มันยืนนิ่งไม่ใช่แบบนั้นนะผมผมจะมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะผมก็ หลังจากที่เราลง add-on ไปแล้วนะครับผมเอ่อในส่วนของ ถ้าเราจะเสกออกมาก็ให้เราคลิกเข้ามาเนี่ยฮะตรงแบบหน้าเมนูเสกของเลยฮะแล้วก็มาตรงที่ไข่ฮะ นะฮะมันก็จะมีไข่อยู่ประมาณนี้นะฮะ ไอ้ไข่สองอันนี้คือไม่เกี่ยวนะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะสองอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะจะ มีอยู่แค่อันนี้ฮะที่ชื่อยาวๆเนี่ยฮะ ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมจะเสกออกมาให้ดูนะฮะก็จะมีเอ่ออันนี้จะเป็น เอ็น พี ซี ฮะอ๋ออันนี้เป็นเป็นสัตว์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ มนุษย์แล้วก็ Villager Monster นะฮะประมาณนี้ฮะจะมีอยู่แค่นี้นะฮะ แต่เอ่อที่มันเขียนว่า human ก็คือมนุษย์เนี่ยอันนี้มันจะเป็น skin ฮะที่เขาใส่ไว้ให้อันนี้หรือว่าเราจะมา มันจะเป็น skin ที่เขาใส่ไว้ให้อยู่แล้วฮะแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนเป็น skin ของเราได้นะฮะอันนี้จะไม่ <laughs> อันนี้จะไม่เกี่ยวนะฮะเราจะไม่ยุ่งกับมันโอเคเราจะสนแค่นี้พอแต่ว่ามันจะมีสตีฟมาที่ว่า มันจะมีสตีฟอยู่นะอ๋ออันนี้มันอ๋อเป็น Herobrine นะ <laughs> ไม่เกี่ยว มีมาริโอด้วยฮะพี่โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูที่เรา จะต้องใช้แบบหลักๆที่แบบเราเอาไว้แบบสมมติใครจะแบบจะเอาไปตกแต่งเซิร์ฟนะครับประมาณนี้ อันนี้จะมีของสัตว์ฮะเดี๋ยวเรามาดูอันแรกเลยฮะก็คือเป็นของสัตว์นะฮะพอเสกออกมาก็จะเป็นหมาใช่ไหมฮะแล้วเราก็ สามารถเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนเป็นอ่าสมมุติอันนี้เปลี่ยนเป็นหมูนะฮะประมาณนี้เลยฮะเนี่ยฮะใช้งานง่ายมากนะฮะ โอเคฮะนี่มีแมวด้วยแต่ผมไม่น่าจะเปลี่ยนเป็นไม่น่าจะเปลี่ยนสีได้นะ มีไก่ด้วยนะฮะประมาณนี้เลย ทำไมมันท่ามันแปลกๆนะผมว่า <laughs> นะโอเคฮะก็เปลี่ยนง่ายๆครับประมาณนี้เลย เอ่ออันนี้เป็นหมี นี่มี monster ตัวใหม่ด้วยมีผึ้งด้วยนะ <laughs> ผึ้งน่ารักมากตัวใหญ่มากฮะ โอเคแล้วก็ตรงนี้มันจะมีชื่ออยู่ข้างบนฮะ เอ็น พี ซี ถ้าเกิดเราแบบเราอยากเปลี่ยนหรือเราไม่อยากให้มันมีก็ลบทิ้งไว้ได้เลยฮะหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่อก็ได้ฮะเนี่ยฮะดีมากเลยใช้งานง่ายมาก นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นฮะอันนี้จะเป็น skin นี่เราไม่ต้องหรอกมั้ง <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรมากฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของ Villager ฮะนี่ฮะจะเป็น เอ็น พี ซี Villager ให้เลย นะฮะก็เปลี่ยนได้นะฮะมันจะมี เอ็น พี ซี ของแบบ biome อื่นๆด้วยนะฮะก็ นะฮะ ประมาณนี้ น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ ก็มันมีไม่เยอะนะฮะ ในเกมมันมีแค่นี้ โอเค ต่อไปนี่ก็จะเป็นของ monster ฮะ monster นี่ผมว่ามันดูโอเคมากนะ มันดูน่ารักมาก ปกติเรามันไล่ฆ่าเราฮะ อันนี้มันมายืนนิ่งๆให้เรานะฮะ ดูน่ารักมากเลย เนี่ย creeper อย่างเงี้ย ปกติมันจะระเบิดใช่ไหม นะ <laughs> ส่องดูรอบๆไปได้เลยฮะ ประมาณนี้ ปกติมันจะเดินหนีไง นะฮะ นี่ guardian guardian ก็น่ารักมากเลยฮะ <laughs> น่ารักนะผมว่า โอเค อันนี้ snowman นี่หน้า กวนๆดี อันนี้ wither เนี่ยฮะ wither ปกติแบบมันไล่ฆ่าเราใช่ไหมบินอยู่บนท้องฟ้าไล่ฆ่าเราอันนี้ <laughs> แบบมันยืนนิ่งๆให้เราฮะ มันก็ดูแบบน่ารักอีกแบบนึงนะ <laughs> นะ ใครจะเอาไปตกแต่งเซิร์ฟนะฮะ แบบโอเคเลยนะฮะ นี่ Enderman ปกติมันจะ warp หนี นี่ฮะ ยืนนิ่งๆ ตัวมันสูงมากเลย <laughs> โอเค นี่ แต่แต่ผมชอบที่สุดก็คือ guardian ฮะ guardian น่ารัก เฮ้ย มันไม่ใช่ guardian ดิ มันคืออะไร ghast นะฮะ น่ารักมาก ปกติมันตัวใหญ่ๆไง แล้วแบบส่งเสียงแปลกๆ อันนี้แบบเขามาทำให้แบบเป็นเวอร์ชั่นเล็กๆอ่ะ มันดูน่ารักมากเลยอ่ะ ไม่ดูใหญ่เทอะทะเกินไปไง เนี่ยฮะ น่ารักมาก <laughs> นะฮะ หรือว่าใครจะเอามาตกแต่งเซิร์ฟ ตกแต่ง map ตัวเองแบบผมนี่ก็สามารถทำได้นะ ลองเอาไปทำดูนะฮะ เนี่ยฮะ ผมก็ใช้ add-on ตัวนี้เหมือนกันนะฮะ ไม่แบบมีปลั๊กอง plugin นะฮะ ก่อนที่เรานะฮะจะไปรับชมวิธีการลงของเจ้า add-on ตัวนี้นะครับ ผมก็น่าจะมีหลายคนนะสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเออมัน ถ้าเกิดเนี่ยสมมุติแบบเราอยากแบบเอามันออกเนี่ย สมมุติแบบเราวางผิดที่เราอยากเอามันออกเราออกยังไงนะฮะ ถ้าเกิดเอาดาบตีแบบนี้นะฮะ มันไม่สามารถทำอะไรมันได้นะฮะ ฆ่าไม่ได้นะฮะ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะ ก็คือวิธีการที่เราจะเอามันออกนะฮะ ก็แค่เราเข้าไปยืนใกล้ๆนะฮะ หรือว่ายืนข้างในมาเลยประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ให้เรานะฮะพิมพ์คำสั่งนะฮะ ก็คือทับ Q นะฮะ พิมพ์ตามผมเลย เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูนะฮะ เอ่อ ทับ เดี๋ยวผมขึ้นคำสั่งไว้ให้ดู ทับ Q นะฮะ แล้วก็ at e นะฮะ แล้วก็ วงเล็บนะฮะ แล้วก็ เอ่อ c นะฮะ แล้วก็เท่ากับหนึ่ง นะฮะ ประมาณนี้คำสั่งจะประมาณนี้นะ แค่นี้นะฮะ แล้วเราก็ กดไปนะฮะ มันก็จะฆ่า เอ็น พี ซี ที่อยู่ใกล้ๆเรานะฮะ ประมาณนี้นะฮะ นะฮะ ก็ประมาณนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็ไปรับชมวิธีการลงกันเลยนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งแต่วิธีการดาวน์โหลดเลยนะฮะ พอท่านผู้ชมคลิกเข้ามาลิงก์หน้านี้นะฮะ ก็จะจะเข้ามาอยู่หน้านี้ใช่ไหมฮะ เราแค่ให้ท่านผู้ชมนะฮะ กดคลิกตรงรูปดาวน์โหลดนะฮะ ข้างบนนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็กดโหลดมาเลยนะฮะ มันก็จะเด้ง เด้งหน้านี้มาให้นะฮะ ก็ ผมไม่แน่ใจว่าโทรศัพท์จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คลิกเข้าไปสมมติผมจะเลือกเป็นโคมแล้วกันนะฮะ ก็คลิกเข้ามาฮะมันก็จะเด้งหน้าต่างนี้มาให้แล้วก็ท่านผู้ชมกดดาวน์โหลดนะฮะ แค่นี้ฮะแค่นี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะฮะโอเคฮะสำหรับแอปนะที่ผมจะใช้ในการแตกไฟล์นะฮะแล้วก็ลง add-on นะผมจะใช้เป็นเอ่อเนี่ยฮะตัวตัวนี้ก็คือ RS File Explorer นะฮะทำไมผมถึงเลือกเป็นตัวนี้ฮะเพราะว่าโปรแกรมจัดการไฟล์ตัวนี้นะฮะมันมันใช้ได้สำหรับทุกเครื่องฮะเพราะว่าเอ่อโปรแกรมจัดการไฟล์ที่แบบโทรศัพท์นะฮะมันที่มันติดมากับโทรศัพท์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันจะสับสนฮะแต่ว่าโปรแกรมจัดการไฟล์เอ่อ RS File Explorer ตัวนี้นะฮะมันสามารถโหลดได้ใน Play Store ฮะแล้วก็มันสามารถโหลดได้ทุกเครื่องนะ Android ทุกเวอร์ชันนะฮะผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะฮะก็โอเคฮะก็กดเข้าไปเลยฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคลิกเข้ามาที่เอ่อนะฮะที่เก็บข้อมูลภายในนะฮะอันนี้ฮะ โอเคฮะก็คลิกเข้าไปฮะ แล้วก็นะให้ท่านผู้ชมหาคำว่าดาวน์โหลดนะฮะเพราะว่าตัวที่ผมดาวน์โหลดนะฮะผมโหลดมาจากโคมนะเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในไฟล์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะก็คือตัวนี้นะฮะ เนี่ยฮะ โอเคฮะก็คลิกเข้าไปเลยฮะแล้วก็เอ่อให้ท่านผู้ชมนะฮะ มันก็จะมีไฟล์เอ่อตัวนี้นะฮะที่เราดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหมฮะก็คือ add-on เอ็น พี ซี นะฮะแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะคลิกเข้ามาที่เอ่อตรงเพิ่มเติมนะฮะตรงด้านล่างนะฮะขวามือฮะ ตรงนี้นะฮะก็คลิกเข้าไปฮะแล้วก็มาที่เอ่อ แตกไฟล์ไปที่นะฮะก็คืออันนี้นะฮะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะ <laughs> โอเคฮะก็แตกไฟล์ไปที่แล้วก็กดแตกไฟล์ไปเลยฮะกดตกลงไปเลยฮะ โอเคฮะพอเราแตกไฟล์เสร็จนะฮะเราก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้นะฮะแยกมาอีกทีนึงนะฮะนั่นก็คือ add-on เอ็น พี ซี นะฮะเราก็จะได้มาอีกไฟล์หนึ่งนะฮะแล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยฮะ คลิกเข้าไปอีกรอบหนึ่งฮะแล้วก็เราจะเจอสองไฟล์นี้นะฮะก็คือ เอ็ม พี ซี B กับ เอ็ม พี ซี R นะฮะตัว B นี่คือเราต้องลงที่ Behavior Pack นะฮะแล้วก็ตรง R นี่คือลงไว้ที่ Resource Pack นะฮะก็โอเคฮะเดี๋ยวเราก็คลิกตรงนี้เลยฮะ เดี๋ยวเราจะลงของ Behavior Pack ก่อนนะฮะก็กดตัดหรือคัดลอกก็ได้นะฮะ มันจะอยู่ข้างล่างนี้นะฮะ คัดลอกหรือตัดก็ได้ฮะ โอเคฮะก็ผมจะกดคัดลอกนะฮะ แล้วก็นะให้เราคลิกปุ่ม back กลับของโทรศัพท์เรานะฮะ คลิกไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็หาเนี่ยฮะไฟล์เกมนะฮะ ที่เป็นรูป Minecraft นะก็คลิกเข้าไปเลยฮะ แล้วก็มาตรง คอม ดอท โมแจง นะฮะไฟล์แรกนะฮะ แล้วก็สังเกตนะฮะพอมาถึงหน้านี้เราก็จะเจอกับนี่นะฮะไฟล์ behavior pack นะฮะอันนี้นะฮะ <laughs> โอเค นะก็คลิกเข้าไปเลยฮะ แล้วก็กดวางฮะจะอยู่ด้านล่างนี้นะฮะกดวางไปเลย อ้าวผมลืมกดวางนะฮะ ก็ผมลงไว้แล้วด้วยนะฮะก็คืออันเนี้ย behavior ผมลงไว้แล้วนะฮะก็เลยไม่ไม่ต้องวางก็ได้ฮะ แล้วก็กลับมาที่เดิมเลยครับที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะฮะเหมือนเดิมฮะ คลิกเข้าไปฮะแล้วก็ต่อไปเราจะมาลงของ Resource Pack นะฮะก็คือคลิกค้างไปเลยฮะแล้วก็เหมือนเดิมฮะคัดลอก แล้วก็มาที่เกมนะฮะ แล้วก็ com dot mojang ไฟล์แรกนะฮะ แล้วก็มันจะเจอกับไฟล์นี้นะฮะ เราจะเจอกับไฟล์นี้ ก็คือ resource pack นะฮะ เหมือนเดิมฮะ คลิกเข้าไปฮะ แล้วก็กดวางได้เลยนะฮะ ผมลงไว้แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่กดวางนะฮะ แค่นี้ฮะ แล้วก็ถือว่านะฮะ เป็นการลง add-on นะฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วเราก็กลับเข้าเกมได้เลยฮะ โอเคฮะ พอท่านผู้ชมนะฮะ เข้าเกมมาท่านผู้ชมก็เข้ามาสร้างโลกปกติได้เลยฮะ แล้วก็ท่านท่านผู้ชมมาสังเกตตรงด้านซ้ายมือนะฮะ ตรงนี้ฮะ มันจะมี Resource Pack นะฮะ ขึ้นมานะฮะ แล้วเราก็เอ่อเข้ามาตรงที่คำว่า My Pack นะฮะ แล้วก็สังเกตดูนะฮะ มันจะมีเอ่อ add-on ตัวนี้เด้งขึ้นมานะ ก็คือ Resource Pack ตัวนี้นะฮะ ก็กด Activate เข้าไปได้เลยฮะ แล้วก็มาตรงเนี่ยฮะ ด้านซ้ายมือเหมือนเดิม แล้วก็จะมี Behavior Pack นะฮะ แล้วก็มาตรง My Pack เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะสังเกตดูฮะ จะมี Behavior Pack เด้งขึ้นมานะฮะ เหมือนกันฮะ กด Activate นะฮะ Continue ฮะ แล้วก็กดสร้างโลกนะฮะ พอเราสร้างโลกเสร็จนะฮะ ก็นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ ก็ท่านผู้ชมนะฮะ เอ่อ ในส่วนตรงนี้ต้องเป็นโหมด Creative ก่อนนะ ผมลืมปรับนะ โอเคฮะ ต้องเป็นโหมด Creative เท่านั้นนะฮะ เพราะเราจะเสกของนะฮะ โอเคฮะ ก็มาตรงช่องเก็บของของเรานะฮะ แล้วก็มาตรงที่ spawn นะฮะ ก็จะมีไข่เห็นไหมฮะ จะมีไข่เด้งขึ้นมาแล้วนะฮะ สองฟอง เอ้ย สี่ฟองนะฮะ spawn นะ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็จะมีเอ่อปกติเลยฮะ จะเป็น villager แล้วก็สัตว์นะ แล้วก็ เอ็น พี ซี นะฮะ สตีฟของเรานะฮะ แล้วก็จะมี monster นะฮะ เนี่ยฮะ ประมาณนี้แค่นี้ฮะ ง่ายๆนะฮะ แต่ว่าใครที่ไม่เคยลงเอ่อ Resource Pack หรือว่าลง map add-on อะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะเข้าใจยากนิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นก็นะตั้งใจดูนะฮะ แล้วก็ทำตามนะฮะ ได้แน่นอนนะฮะ โอเคฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ แล้วก็ใครชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะฮะ แล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย